สวัสดีค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการเก็บชะอมนะคะ ให้คงความสดได้นานๆค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องล้างชะอมให้สะอาดนะคะ ล้างด้วยน้ำ สองถึงสาม รอบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นำชะอมนะคะ ผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะคะ หลังจากที่สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เราจะเด็ดยอดชะอมค่ะ เรามาเด็ดยอดกันเลยนะคะ เด็ดยอดนะคะให้มีขนาดเท่าที่ต้องการค่ะ ใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้นะคะ ที่มีประโยชน์และก็มีความอร่อยมากๆนะคะ ใส่อาหารทำให้อาหารมีรสชาติดี มีกลิ่นหอมค่ะ เมนูของชะอมก็มีมากมายเลยนะคะ เช่นไข่เจียวชะอม ผัดชะอมวุ้นเส้นนะคะ แกงส้มมะละกอดอกแคไข่ชะอมค่ะ ใส่ในแกงเห็ดนะคะ แกงหน่อไม้ค่ะ หรือว่าจะทานสดนะคะ เด็ดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จค่ะ หลังจากที่เด็ดเสร็จนะคะ เราจะเก็บในถุงค่ะ วันนี้นะคะ แอดมินจะเก็บในถุงพลาสติกซิปล็อกนะคะ ท่านไหนนะคะ มีถุงพลาสติกสามารถเก็บในถุงพลาสติกหรือว่าในกล่องได้ค่ะ ใส่ชะอมเข้าไปนะคะจำนวนนะคะ เท่ากับที่จะทำอาหารในแต่ละมื้อค่ะ หลังจากนั้นนะคะ รูดปากถุงให้แน่นนะคะ ไม่ให้อากาศเข้าค่ะ ถ้าท่านไหนใส่กล่องนะคะ ปิดกล่องให้สนิทค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นำชะอมไปเก็บในตู้เย็นค่ะ จะสามารถคงความสดของชะอมนะคะ ได้นานหลายวันเลยค่ะ ถ้าต้องการเก็บให้นานมากกว่านั้นนะคะ สามารถนำไปเก็บในช่องฟิตได้ค่ะ ชะอมจะสามารถอยู่ได้นานหลายเดือนนะคะ ก่อนที่จะประกอบอาหารนะคะ นำชะอมออกมาไว้นะคะ ในอากาศอุณหภูมิปกติค่ะ รสชาติของชะอมก็จะเหมือนเดิมนะคะ คงความสดอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ